สวัสดีค่ะคุณผู้ชมปัญหาใหญ่ของชาวสวนผลไม้นั่นก็คือหญ้า เมื่อหญ้าขึ้นเยอะปัญหาก็จะตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยแมลงที่จะมารบกวนต้นผลไม้ของเราวันนี้เรามีวิธีที่จะป้องกันไม่ให้หญ้าขึ้นเยอะ โดยเราไม่ต้องมานั่งตัดหรือว่าถอนให้เสียเวลา โดยเราจะใช้วิธีการปลูกหญ้าคลุมดินหญ้าที่เราจะปลูกก็จะเป็นหญ้าเม็ดแตงนั่นเองเป็นหญ้าต้นเตี้ย ลักษณะของเขาก็จะเป็นข้อๆติดง่ายและเป็นแพขยายได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ ช่วงแรกๆก็จะมีหญ้าต้นเล็กๆแซมขึ้นมาเพราะว่าดอกหญ้าเขาร่วงนั่นเองค่ะ เมื่อมีหญ้าต้นเล็กแซมขึ้นมาเราก็จะถอนทิ้งไปเพื่อป้องกันไม่ให้เขาแพร่กระจายดอกของเขาค่ะ หญ้าคลุมดินของเราก็จะแพร่กระจายเป็นแปลงใหญ่เลยค่ะ แล้วก็จะคลุมทั่วพื้นร่องในสวนผลไม้ของเราเลยค่ะ ส่วนการขยายพันธุ์ก็ง่ายๆเลยค่ะ เราก็จะไปดึงจากต้นแม่พันธุ์ของเขาค่ะ ส่วนวิธีการดึงเราก็จะยุ่มๆเขาแบบนี้เลยค่ะ เขาจะขยายพันธุ์ได้ง่ายยิ่งเป็นช่วงฤดูฝน ขยายพันธุ์ยิ่งง่ายเป็นอย่างมากเลยค่ะ เราก็จะยุ่มๆแบบนี้ใส่ในกระป๋องค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปปลูกกันค่ะ ส่วนแปลงนี้คือแปลงที่เราจะปลูกหญ้าคลุมดิน นี่คือฝนตกดินก็จะไหลลงท้องร่องแบบนี้ทำให้ท้องร่องตื้นได้อย่างรวดเร็วค่ะ เราก็จะใช้หญ้าคลุมดินที่เราเตรียมมาโรยๆแบบนี้เลยค่ะ โดยเราไม่ต้องไปนั่งปลูกให้เสียเวลาอีกด้วยค่ะ เราโรยแบบนี้ ส่วนวิธีการขยายพันธุ์นั้น ฤดูฝนจะเหมาะเป็นอย่างมากเลยค่ะ เราโรยแบบนี้เราไม่ต้องไปรดน้ำด้วยค่ะ เขาจะแตกและขยายพันธุ์ของเขาโดยง่ายเลยค่ะ เราโรยหญ้าเม็ดแตงเพียงไม่กี่วัน เขาก็เริ่มที่จะเป็นแล้วค่ะ นี่ค่ะ เขาเริ่มติดแล้วค่ะ และเขาก็จะขยายพันธุ์แผ่กระจายได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็วค่ะ หญ้าคลุมดินของเราเหมาะกับการปลูกในสวนผลไม้เพื่อป้องกันหญ้าต้นใหญ่ๆขึ้น และเหมาะกับการปลูกในสนามหน้าบ้าน เวลาที่เราเดินเหยียบย่ำก็ไม่เปอะและเลอะเท้าของเราอีกด้วยค่ะ สามารถคลุมดิน แล้วก็ป้องกันหญ้าได้ดีมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ